สบายดี ป้าลุงเบิด มาพบพ้อกับช่องน้องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้ว แล้วคือเก่าคือเดิมเลย ไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทย อยู่ลาว เข้ามารับชมเบิ่งช่องน้องกอยเลี้ยงแพะได้เลย โดยน้องกอยก็พาป้าลุงมาเบิ่งอ้ายอึ่งกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับผู้สาวเนาะ ผู้สาวเพิ่นชื่อหยังฮะ
ชื่อนาง
ชื่อนาง
โดย
ยับๆ เข้า
เอง ยับๆ เข้าไปหาอยู่นะ
กินนะแม่ กินนะแม่ลูก กินโลด
น้องกอยกินน้ำ
กินโลด ตามสบายลูก
เอ้า มีอยู่ตุกหนึ่งอ่ะ
กิน กิน บ่มีหยังหลาย มีแต่ตำบักหุ่ง ให้น้องอึ่งน้องก้อยกินแล้วก็
ไปโรงเรียน
สาวนางน้องอึ่งเนาะ
เป็นไง
สาวนำฮอดบ้านเลยมื้อนี้ น้องอึ่ง โอ้ มีน้องหนุ่ยมาแจมอีกมื้อนี้
ไปป้า
กิน กิน กิน
นางยำหันใส่กล้องแล้ว
เอิ้นป้าๆ ลุงๆ กินนำแน่ มาเด้อ กินตำบักหุ่ง บ่ต้อง มาเด้อ ใส่เลย
ก้อนเลือดกับตอนบักใหญ่
แซ่บบ่น้องก้อย
แซ่บ
ตำบักหุ่ง
เป็นไง
แซ่บบ่นาง แซ่บบ่อ้ายอึ่ง
เต็มปากก็จะว่า
เอ้า ใบตองมันใส่แล้วมั้ย
ใส่แล้ว
หนุกไปแล้ว
คำใหญ่ คำใหญ่เนาะ
คำหนุกตอน คำหนุกตอนเลย ก้อนเลือดกับคำบักใหญ่ ตกตอนเต็มปากน้องก้อย ก้อนเลือดไป เป็นไงน้องน้อย เยอะ
ยุบตำบักหุ่งนำ ตำบักหุ่งนำ เฮ็ดแซ่บๆ เฮ็ดแซ่บๆ ยุบใส่กันกับตำบักหุ่งนำ
มันคือผักบุ้งป้าๆ ลุง กินกับตำบักหุ่งมะละกอ กับมีเนื้อนำ เนื้อแม่ไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ ซื้อมาหนึ่งดอก
บ่แม่นเนื้อ ตับ
ตับไปทำมันเนื้อ
บอกอย่ายอม ยุบใส่ไง เฮ็ดก็เป็น แบบจับ
ทำไงคือ
แบบกินแซ่บๆ นะลูก บิก้อนเลือด เออ แบบก้อย เออ เยี่ยมแบบนั้นแหละ มาป้าลุง เอิ้นนำในครัว มาป้าลุง สำหรับป้าลุงเด้อ คำใหญ่ ม่วนๆ ผักใส่ เยี่ยม ใส่ใหญ่โลด
เป็นอะไร แซ่บ ห้องป้าลุงเตรียมมา
อืม ฮะ โอเค
ยกโป้น้ำเห็นไหมนี่น้ำโอ้แซ่บ ปากกันยกโป้น้ำ
แซ่บบ้านลงเลย
แซ่บ
ให้ป้าลุงคำเผื่อป้าลุงเลยคำใหญ่ๆมาเด้อมาเด้อป้าลุงเนาะโดย
มาเด้อป้าลุง วัดสุขุทุกคนบัวอยู่ในประเทศ
โดยบัดสุ คนคำใหญ่ๆแซ่บเลย
เด้ อ
เฮ้นะ
ใส่ผักเข้าไปนำป้าลุง ให้กันแซ่บ แซ่บผักไปยัง
นี่เป็ดมาเขาไปสอแล้วบาด
มานะ
เริ่มปากมันกอยอ่ะ
แซ่บบ่
โดยแซ่บ จังสิเลยป้า
เอามื้อหน้าคันว่าป้าๆลุงๆ เห็นน้องๆกินแซ่บก็บางเทื่อเพิ่นสิผากกุ้งผากหยังมาให้กินบ่จักนี่
ผักไม่ใช่ก้นเราก็หมัก
แม่น
ไม่ผักกุ้งคำอร่อยเลย ยังไม่กุ้ง
แซ่บไว้เอิง
ฮะ
ตำหมักละกอ
แซ่บ ตำมันก็แซ่บ
น้องหนุ่ยแซ่บบ่
แซ่บ
จักว่าคายเครื่องเบิดแล้วบ่จักเมื่อกี้นี่เป็นไหลแบะมา <laughs> โอ้ย
เกิดโรงเรียนบ่
ฮะ
เกิดโรงเรียน
เกือบแล้วนะ
จริงหนึ่ง
บอซื้อมาแล้ว
เออเฮียอยู่โรงเรียนแหละ
ซื้อมาแล้ว
ถือมาแล้ว
คือว่าอะไร
ออกมาเฮีย
เออเฮียเอ้ยไปนำทางกับแน่เบิ่งเกิบน้องหนุ่ยหน่อยเด้อ
โดย
เก็บมาแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ห้องอะ อยู่ในทางอยู่ในทางแล้วก็มาเดี๋ยวนี้
แม่นดีเฮ้
ป่าลุงคำบักใหญ่แบบนี้น้องก็เห็นใส่ผักนะ ชอบเขาก็
มื้อหน้าสิน้องเอิงสิพาไปมาอีกเนาะมื้อหน้าเนาะ เห็นหน้าสาวเลยเนาะติดตามก้นเพิ่นมาอีกพ่อแม่ป้าลูกเบิดสุขุทุกคน อันนี้ก็คือน้องนาง
น้องล่างนั่นคือห้องน้องอุ้มน้องก็
น้องอึ๊บ <laughs> น้องอึ้มคนสวย
เริ่ม
<laughs> มักหยอกครับ น้องหนุ่ยเนาะ
ซื้อคู่หมูน้องหนุ่ยเลยอึ้ม
มาแล้ว
อึ้ม น้องหนุ่ยกินคำแซ่บๆให้เบิ่งดูฮะจะคำหนึ่งคำใหญ่ๆแซ่บๆม้วนๆพักใส่
น้องก็กินแล้วก็สบายป่าลุงเขาไม่ร่อนปาก
แซ่บบ่น้องก้อย
เลย
มันเขา
อย่าฟัง
ไว้
เด้อลูกเด้อ เฮ็ดคลิป มาน้องก้อยก็ไปสอบสาวเท่าอื่นแล้วผู้บ่าวก็กินแบบบ่เกรงใจผู้สาวเลยยกเลย
น้องเหลือไส้หยก
อ๋อ น้ำได้
น้องเป็ดเพิ่นก็อยากนำแล้ว
น้อง
แบะตัวของบัดนี้
คุยบ่ได้หรอกจะนอนหอนปากน้องกอยเพชรเบิดปาก แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ยน้องหนูก็สิลงกระโถกไว้กันกินเลย อะไร
เรียนเนาะ
น้องกอยกินไปกินมาก็คือแบบกินหยาอะ เราก็กินปากไม่บอก
โอ้กินคนเดียวเลยพวกเขานะ กินไกลๆวะ ไกล ไกลวะ
โอ้หายเลย แพ้คักแคบไปปากป้าลุง
ยับเขาอีกแน่น้องก้อย คุยคำใหญ่ๆหน่อยดู
น้องก้อยคุยไปแล้วเราจะสิกินทำน้ำนะเพชร
น้องนางเลยสะ
น้องร่างผมกินคำใหญ่ไปได้ ไปกินไปได้แล้วคนที่รอบปาก
อย่าอายเด้ออย่าอายเด้อกินแบบอย่าอายอย่าอายพ่อปู่เด้อพ่อปู่เป็นมือกล้องให้ ยิ้มหน่อยก็ให้
อายละพี่ คือไอ้พี่แต่ว่า
เออ
ไอ้บีก็มีบ่แบบ
ไอ้บีบ่ต้องอายดอก
เอ้ยพี่จนพบเลย
แม่น เคยกินก็ เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังน้อยหนึ่งอันนั้นกับบักหุ่งซุป บักหุ่งเฮิมตำบักหุ่งเฮิมซื้อน้องเพิ่นกินมาแต่โรงเรียน
เรากินไปกินมาไปไปกินอ่ะ ต้องอยู่น้องก้อยอย่างแพ้กินไม่หล่นปากเนาะมันออกมาห้อย ปลาหักหนุกเบี้ยเลย
ตอนจะไปผูกแม่กับความนั้นนะ
น้องกับผมหากันกินก็เลยไปผูกแม่ เพชรป่าลุง
ไปนั่นไปน้องหน่อย
เลยไปเอาน้ำให้ไก่สะพายจะกินนะ ว้าเพชร น้ำให้ไก่สะพายบ่นะ
น้องนางเพิ่นก็ เข้ากล้องใหม่เพิ่นก็เขินเนาะ หน้าแดงเบิดลูกไผ่ข่อย
แล้วมาแนวหน้ากันก็คือแต่งหน้า
น้องเพิ่นก็เป็นตาหน้าหักเลย
เป็นลูกฮะ
แม่น กวาดกวาด ใส่เลยน้องนุ้ยคำสีใหญ่มึงดูลูก
น้องก้อย เจ็บบนปากปากลุงเลยปากน้องก้อยแดงไปเลย
แซ่บบ่
แซ่บ ไปได้อยู่โรงพยาบาลบ่
น้ำตาลมาเวท
ป้อนน้องเพิ่น ป้อนน้องเพิ่น เออป้อนคำหนึ่งนางกัดกินคำหนึ่งลูก คำเดียว คำเดียว
น้องก้อยกะ อันนี้
เออไอ้อึ่งกับสิหวานเนาะเอาป้อนมาหุ่งนาง
หวานบ่
เอ้ยหวานเจี๊ยบพ่อแม่พี่น้อง
ว่า
หุ่งกับหวานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กินนะน้อง
สิได้ลาเลยเด้อน้องก้อยเอ้ยน้องนางน้องเอิง
โอ้ยสบายดีนะกินบ่ได้เดี๋ยวผมน้องก้อย
โอ้ยสบายดีป้าป้าลุงลุงเบิร์ดสุขุทุกคนขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง ซื้อได้ขายหมานสาธุขอให้เบิ่ง ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า
หยอก
น้องหนุ่ยกับขี้ดื้อคือเก่าพ่อแม่พี่น้องให้รวยๆปังๆเด้อไว้ได้เบิ่งคลิปนี้ สาธุ
ถ่ายน้ำ